สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 64 บาทนะครับสำหรับวันนี้ปรับตัวลดลงแรงหน่อยคือที่ 4 บาทนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 79 บาท 66 สตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่ 62 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 72 บาท 7 สตางค์นะครับวันนี้ก็ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ 1 บาท 49 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่ 50 บาท 75 สตางค์นะครับวันนี้ก็คือราคาคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาวันนี้ที่ 25 บาท 30 สตางค์นะครับราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 27 บาท 75 สตางค์นะครับราคาคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 58% ค้างคืนวันนี้ราคาที่ 29 บาท 40 สตางค์นะครับราคายังคงตัวนะครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่ 32 บาท 30 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคาก็คงตัวเหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับแต่ก็ต้องเสียใจด้วยกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเพราะว่าตั้งแต่หยุดไป 3 4 5 วันมานี้ยางราคาเปิดตลาดมาก็ลดลงไปลูดมหาราชกันเลยนะครับสำหรับน้ำยางสดนั่นเองครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้เราก็ไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีการซื้อขายราคาขึ้นลงกันอย่างไรนั่นเองครับ